สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์กันแล้ว คืนนี้อยู่กับฝนนันทกานะคะ ข่าวแรกนี่ต้องบอกเลยว่าเรามายินดีให้กับความรักที่สดใสของพระเอกสุดหล่อที่เชื่อว่าเป็นขวัญใจของสาวๆทั่วทั้งประเทศ บักจอยอนันดานั่นเองค่ะ ผู้ชายที่พูดมาตลอดชีวิตนะว่าไม่คิดจะแต่งงาน ไม่เชื่อเรื่องชีวิตคู่ด้วย แต่เป็นยังไงล่ะ พอถึงวันวิวาห์จริงๆนะคะ บอกเลยค่ะคุณผู้ชม มีโมเมนต์จุกอกน้ำตาแทบร่วงอ่ะ
มันมันเหมือนมันมีอะไรจุกคอหอยอยู่ตลอดฮะ ผมเนี่ยคือไม่เคย ไม่เคยมีเรื่องของของ เนี่ยงานอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะอ่า ซึ่งที่บ้านผมก็ไม่เคยคุยกับผมเรื่องพวกนี้ตัวผมเองผมผมเชื่อว่าเรารู้จักกันมาหลายปีใช่ไหมเราเราคุยกันมาเป็นสิบสิบปีรู้จักผมตั้งแต่เด็กเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะ เคยได้ยินแต่ผมพูดว่าแบบอ๋อเรื่องพวกนี้ผมผมคงไม่มีหรอกชีวิตผม แล้วก็ระหว่างทางอ่า เออก็ก็ก็เจอคนนี้ แล้วมันก็เปลี่ยนไม่ได้คิดเหมือนกันว่ามันจะมีวันนี้ ก็เลยพอทักมามันก็เลยแบบ มันอาจจะ มีความ ที่ผมบอกว่ามันจุกจุกอยู่ที่คอหอยเลยหรือว่ามันมีความตื้นตันใจ มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้ว่ามันใช่ฮะใช่อะมันมันแค่รู้ว่ามันใช่มันอาจจะนิยาม exactly ไม่ได้แต่ว่าเรารู้ของเราว่า มันใช่แล้วก็ แล้วแล้วมันก็เป็นความสบายใจอะเนาะเพราะเราเพราะเรารู้ว่านี่คือ นี่คือสิ่งที่ที่ ที่มันใช่และมันถูกต้องสำหรับชีวิตเราอะ
ตัวพี่เขาเขาก็บอกแนทว่าแบบ เขาตั้งใจว่าแบบจริงๆเรากำหนดอนาคตไม่ได้อยู่แล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่เราก็ตั้งใจว่าเราจะ สู้ทุกอย่างไปด้วยกันแล้วก็ อะไรจะเกิดขึ้นเราก็พยายามจะ ผ่านไปให้ได้ด้วยกันแล้วก็ ก็อยากให้ ก็อยากให้แบบเป็นคนสุดท้ายของกันและกัน
หลังจากนี้เป็นต้นไปพวกเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะร่วมทุกข์ร่วมสุข หรือเกิดอะไรขึ้นก็ตามนัทก็เชื่อว่านัทก็จะมีอนันดาอยู่ข้างๆและอนันดาก็จะมีนัทอยู่เคียงข้างเสมอ นัทรักเบบีนัท
หลังจากนี้จะเกิดอุปสรรคอะไรแนทก็ ให้คอมมิตเมนต์กับเขาไปแล้วว่า แนทจะอยู่เคียงข้างเขาในยามสุขและทุกข์
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นโมเมนต์หวานๆในงานแต่งงานของทั้งคู่นะคะ ก็ถือว่าทั้งคู่ก็เป็นคนที่ใช่ของกันและกันเหมาะสมกันมากๆเลย ยินดีด้วยนะคะกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ คราวนี้ค่ะ move มาต่อที่คนที่แต่งงานมาพักใหญ่ๆละ ป๊อกภัสสรกรนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะแต่งงานมาพักใหญ่ขนาดไหน แต่ก็ชมคุณเมียแบบไม่ขัดปากเลยนะ แล้วก็พูดถึงเรื่องคำขอที่อยากจะบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาทั้งหลายที่ทำให้ทั้งคู่ได้เจอกันค่ะ
แปด ปีตั้งแต่ได้รู้จักและใช้ชีวิตร่วมกันกระทั่งมีทายาทด้วยกันสองคน หนุ่มป๊อกภัสสรกรถึงกับออกปากชมศรีภรรยามาร์กี้ราศรีไม่หยุด ว่าแต่ละวันมีแต่คำว่าดีดีเพราะสาวมาร์กี้ใส่ใจทั้งหน้าที่แม่และภรรยาไม่เคยบกพร่อง จนคุณพ่อลูกสองกล้าพูดเต็มปากว่า หากเลือกได้ก็ขอหมดลมหายใจไปก่อนศรีภรรยาสุดที่รักค่ะ
ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้มแข็งกว่า เขา เขาคือหญิงแกร่งนะทุกคน <laughs> ผมอาจจะดูแกร่งแต่ผมอ่อนแอกว่าเขาเยอะ แล้วผมก็รู้สึกว่าเขาไม่รู้สิ ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้ผมให้ผมไปก่อนดีกว่าโชคดีมากโชคดีมากๆที่ที่เจอเรียกว่าโชคดีมากๆที่ได้มีเขาเข้ามาในชีวิตแล้วกัน ครับ
ได้บอกแล้วครับไหมคะครบรอบอย่างนี้ ได้บอกแล้วไหม
ก็ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นก็พูดกันเป็นครั้งคราวครับพูดกันเป็นครั้งคราว <laughs> แต่พูดจะเขินเลย
จะไปดูเขินนะจะไปเขิน
ไม่รู้ ก็ก็ดีครับ happy ดี
คู่เราต้องบอกบอกรักกันทุกวันนี้ไหม
ก็ไม่เชิงทุกวันก็วันไหนที่พูดได้ก็พูดไหนที่นึกได้ก็พูดอะไรเงี้ย
และแม้จะดูแลกันดีเสมอต้นเสมอปลายอยู่ละ แต่วันสำคัญอย่างครบรอบแต่งงานเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา หนุ่มป๊อกก็จะจัดหนักเป็นพิเศษด้วยการจัดดอกกุหลาบ ห้าสิบ ดอก พร้อมเพชรเม็ดโตหนักมากกว่า ห้ากะรัต แต่ไม่ขอบอกมูลค่าเป็นของขวัญวันครบรอบให้คุณภริยาด้วยละค่ะ
หวานเสมอต้นเสมอปลายจริงๆค่ะอ่ะ ไปกันต่อที่ครอบครัวของคุณแม่นานาแล้วก็ daddy เวค่ะ คู่นี้นะคะ ลูกๆกำลังโตค่ะกำลังอยู่ในช่วงของการค้นหาสิ่งที่ชอบ คนที่คอย support ลูกๆ คอยหนุนหลังให้ลูกๆนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คุณแม่นานานี่แหละ
ถึงจะขี้เขินไปบ้าง แต่ความเก่งของพี่บีน่าน้องบรุกลิน โซ่ทองคล้องใจของพ่อเวแม่นานา ก็ฉายแววความสามารถทั้งด้านกีฬา cover dance หรือแม้แต่กิจกรรมยามว่างก็มาเหนือเสริมสร้างพัฒนาการสุดๆ โดยนานาออกปากแม้ลูกๆจะอยู่ในช่วงอยากรู้อยากลอง เดี๋ยวชอบนู่นเดี๋ยวชอบนี่ ในฐานะพ่อแม่ก็พร้อมผลักดันเต็มที่เสมอค่ะ
พยายามอะค่ะพยายามที่จะสนับสนุนเขาในทุกๆเรื่องดีกว่าเรามีเป็น ผู้ปกครองเนาะก็พยายามที่จะสนับสนุนในในสิ่งที่เขาชอบไม่ว่าจะด้านอะไรก็ตามต้องบอกว่าอะไรที่ลูกสนใจส่วนมากจะมาจากลูกไม่ค่อยมาจากพ่อแม่แล้วเขาก็จะมาบอกเออเขาอยากเล่นเล่นรูบิกเขาอยากเรียนบาสเขาอยากเทควันโดเขาอยากตีกลองเขาอยากเต้นเขาอยากร้องเพลงเขาอยากเปียโนคือมาจากเขาแล้วเราก็พร้อม support ค่ะ
เขาดูอยากหมดทุกอย่างเลยเหมือนกัน
เขาอยากค่ะแต่มันมีเริ่มพอเขาเริ่มโตเนี่ยเราจะเห็นมากขึ้นว่าเขาเริ่มมีบางอย่างที่ไม่อยากเช่นแบบเอออันนี้ไม่ ไม่ไม่ชอบแล้วอะไรเงี้ยเราก็ว่าโอเคดีเลยแล้วก็ตัดออกน้องบีน่าเหรอคะบีน่าก็น่าจะ ตอนแรกเขาชอบเต้นมากแต่พอสุดท้ายแล้วคือเขาแค่ชอบฟังดนตรี enjoy music แต่สุดท้ายแล้วเขาเหมือนตอนนี้เริ่มสนใจพวก architect พวกการออกแบบพวกอะไรเงี้ยมากส่วนน้องบุ๊กเนี่ยอินสุดก็คือตอนนี้ก็คือถ้าเป็นงานอดิเรกเหรอเขาเรียกของเล่นก็เป็นรูบิกอ่าแล้วก็เทควันโดแล้วก็บาสเกตบอล
คุณแม่นานายังย้ำอีกนะคะว่าถึงตอนนี้ลูกๆจะชอบทำกิจกรรมหลายอย่าง แต่ก็ใช่ว่าเออาจจะมองเป็นแค่เรื่องเล่นๆ เพราะก่อนหน้านี้กีฬาเทควันโดน้องบรูคลินก็เคยลงแข่งถึงขั้นคว้าเหรียญทองมาแล้วค่ะ
ลูกชอบอะไรคุณแม่ก็พร้อม support แบบนี้ดีนะ เพราะว่าเป็นทั้งคุณแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเจ๊ดัน และที่สำคัญก็เป็น safe zone ให้กับลูกๆอีกด้วยนะคะ คราวนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูคอนเสิร์ตของตัวแม่กันบ้าง เป็นนักร้องสาวสุดฮอตนาทีนี้นี่ต้องยกให้กับเธอคนนี้เลยนะคะคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของโบกี้ไลอ้อนค่ะ
อลังการจัดเต็มสมกับเป็นสาวปังแห่งยุคค่ะโบกี้ไลอ้อน ที่เนรมิตธันเดอร์โดมเมืองทองธานี ให้ละลานตาสมชื่อคอนเสิร์ตโบกี้ไลอ้อนลานตาคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกบนเส้นทางดนตรี สิบ ปี ที่นอกจาก costume สวยปังจุกๆแล้ว พลังเสียงแห่งมนต์สะกดก็จัดมาแน่นๆ ผ่านเพลงฮิตเพลงดังทั้งทราบแล้วเปลี่ยน บานปลายวาดไว้และลงใจค่ะ
ปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตาย แค่เธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
งานนี้นะคะยังทำเอาสาวเก่งมากความสามารถถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความซาบซึ้ง ที่ไม่เคยคิดว่านักร้องเพลง cover จะมาไกลได้ถึงขนาดนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ทุกคนทำให้วันนี้ของโบสวยงามค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ชีวิตวันนี้ของโบมีความหมายมากๆนะคะ วันที่โบคิดว่าชีวิตของโบไม่มีคุณค่าแล้ว แต่วันนี้โบเชื่อแล้วว่าโบเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ค่ะ
เรียกว่าเป็น สอง ชั่วโมงที่เต็มอิ่มทั้งศิลปินและแฟนเพลง เก็บความประทับใจกลับบ้านไปด้วยค่ะ
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ง่ายเลยนะคะ ต้องบอกว่ายินดีกับความสำเร็จของโบกี้ไลอ้อนด้วย คุณผู้ชมย้อนไปช่วงโควิด peak ๆเนี่ยนะบอกเลยค่ะว่าหลายๆคนก็ได้รับผลกระทบนะคะ พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรก็เป็นหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบเช่นกัน เขาสู้สุดตัวจริงๆที่จะทำให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวอยู่รอดมาได้ จนทำให้ประสบการณ์ในวันนั้นทำให้ได้ข้อคิดในเรื่องของการเงิน ย้ำเตือนตัวเองมาจนถึงวันนี้ค่ะ
ประมาทไม่ได้ ยุคนี้ประมาทไม่ได้ครับ เราต้อง เพราะช่วงที่เรายังพอมีกำลังอยู่เราก็ต้องหาหาแล้วก็สะสมไว้ครับผมมันน่ากลัวมากครับจุดจุดที่วิกฤตนะครับไหนจะค่าบ้านค่าอะไรทุกทุกอย่างนะครับพอไม่มีเราจะหันหาใครเพราะว่าทุกคนก็แย่เหมือนกันครับสู้จนแบบคือคือคือจนยอมยอมจำนนอะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดคือไม่เออคือถ้าบ้านไม่ไม่ใช่ของเราก็คือก็คือปล่อยวางนาทีนั้นนะครับก็ดีเราก็ยังไปขอลดหย่อนอะไรมันสอนให้ให้เรารู้ว่าถ้ามีปัญหาเราเราเราอย่าไปเพิ่มมันความคิดของเรามองในมุมบวกมองมองคนที่แย่กว่าเราถ้างั้นความคิดของเรามันจะทวีคูณมันจะทับความทุกข์ของเรามันจะเขาเรียกว่าอะไรประสาทมันจะแตกก็เสียวเนาะโดยเฉพาะการเงินวางยากนะก็ดีกว่าเดิมแต่มันก็ไม่ถึงกับแบบว่าเหลือใช้เหลือจ่ายอะไรนะก็พอขับเคลื่อนได้พอเลี้ยงชีพครับมีหนี้ก้อนโตอยู่คือบ้านครับผม
แต่ว่ามีความหมุนเวียนได้มากขึ้น
ใช่ครับหายใจได้ขึ้น
ปอยฝ้ายบอกว่าตอนนี้ทำทุกอย่างที่ได้เงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์เล่นหนังเล่นละครรวมถึงแจมวงหมอลำต่างๆ และก็ธุรกิจน้ำปลาร้าของตัวเองด้วยค่ะ
สู้สุดใจจริงๆ คุณผู้ชมต้องบอกว่าโควิดนี่เปลี่ยนชีวิตหลายคนเหมือนกันนะคะ อย่างพี่ปอยฝ้ายเองก็บอกว่าตอนที่ตัวเองรุ่งๆนะใช้เงินอย่างกับเบี้ยเลยนะคะ แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยต้องมีสติก่อนใช้เงินทุกครั้งจะได้มีสตางค์เก็บเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองค่ะ คราวนี้ไปตอนที่หนุ่มน้อยหน้าใสน้องณนนท์ค่ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบอกกับทีมข่าวของเรานะ บอกว่าผมหมด passion กับการแสดงครับ
อีเวนต์เนี่ยไม่ต้องเข้าเลย
เข้าเถอะอีเวนต์อะเข้าเถอะ
ฮะ เอาเข้าได้
อีเวนต์เข้าเถอะแต่แต่ละครปีนี้อาจจะอาจจะเลือกเลือกเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าอาจจะเลือกที่อยากเล่นจริงๆ
ตัดสินใจว่าหลังจากนี้คงจะได้เห็นงานแสดงน้อยลงแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มณนนท์กรภัทรที่เริ่มทำงานมาตั้งแต่ สี่ ขวบ จนวันนี้เป็นหนุ่มเต็มตัว ยี่สิบสอง ปีแล้ว เจ้าตัวเผยเกิดอาการหมด passion และ burnout หรือหมดไฟกับการแสดงค่ะ รวมถึงผลกระทบสุขภาพที่ต้องขอเวลาไปพักฟื้นตัวเองก่อนค่ะ
ตั้งแต่เราเข้า จี เอ็ม ที วี มาเราก็ไม่ได้หยุดเลยนะหมายถึงว่า
เออ
พี่ก็จะเห็นหน้าผมทุกปีอะ
เออเออ
แล้วหมายถึงว่าพอจบเรื่องนี้ก็จะถ่ายต่อเรื่องนี้จบเรื่องนี้ถ่ายต่อเรื่องนี้จบเรื่องใช่แล้วมันเหมือนมันเหมือนเรียกว่าอะไรวัตถุดิบทางการแสดงอะมันมันหมด
ต่อเนื่องเลยเออ
burnout ระดับหนึ่งหมายถึงว่ามันพอมันเยอะมากๆมันแน่นมากๆอะไรเงี้ยมันก็ burnout อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเออเออเรียกว่าพัก
เออ เออ อ่า
recharge บ้างแล้วเดี๋ยวค่อยให้มันงานต่อไปที่เราตั้งใจจะทำจริงๆมันจะได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับเราไม่อยากรับแบบสองเรื่องพร้อมกันแล้วเพราะบางทีมันมีมันมีปัญหาหลายๆอย่างที่เอ้ยบางทีเอ้ยยังไม่พร้อมเปิดกล้องอ่ะเลื่อนเลื่อนเลื่อนอ้าวอยู่ดีๆพอมันเปิดเปิดชนกันอีกอย่างเงี้ยใช่มันมันก็เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยเราออกกองแบบหกโมงถึงสี่ทุ่มอ่ะเราเหนื่อยกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วอ่ะ
เออ
รู้สึกว่าแก่ขึ้นอ่ะ
เออก็ต้องแก่ขึ้นทุกปี
ใช่ ใช่แต่หมายถึงว่ามันมันดูมันดูมันดูเกินเกินเหตุไปหน่อย
มันรู้ตัวแล้ว
หนุ่มณนนท์บอกว่าปีนี้นะคะยังมีงานแสดงที่ถ่ายทำค้างอยู่หนึ่งเรื่อง ก่อนจะมุ่งมั่นสายดนตรีลุยงานเพลงตลอดทั้งปีค่ะ
เอาวันนี้เต็มอิ่มครบรสทั้งบันเทิงไทยบันเทิงต่างประเทศก็สามารถอัปเดตได้ที่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทนของเรานะคะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนค่ะ สิบเอ็ดโมงเวลาดีเวลาเดิมของเราช่อง เก้า กด สามสิบ มาเจอกันนะคะ ส่วนคืนนี้ฝนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ นอนหลับฝันดี Good night ค่ะ